สวัสดีค่ะเพื่อนมามามาดูของขวัญแม่ภูมิใจมาก มรดกอีสานมึงดูหม้อดิน หุงข้าวกระแซบอ้อมกระแซบย้อนยุคหม้อดิน ครกสากก็ดินทำมาจากดิน ครกหินมันแพง แต่จะไปซื้ออยู่ครกครกมรดกมรดกอีสานนะคะ อันนี้ลูกชายคุณหมอบอลซื้อมาฝากแม่เนาะเลือกเขาก็รู้ว่าแม่ชอบแบบ กระติบข้าว ตะกร้าสิแม่เพราะว่ามีกระเป๋าลุยกับว่าถือจักเทือขี้คานโชว์ไว้นะมีทุกยี่ห้อเลย กุจจีกุจจีกุชชี่กุชชี่รุยอันนี้ นี่มาละก็เรียกว่า อันนี้ตะกร้าเล็กๆเอามาตะกระต้าหมากย่ายโองบ่นี่ อันนี้ตะกร้าใบนี้ยังไม่ไปทา เดี๋ยวจะไปทาชะแลกมันจะสวยเหลี่ยมมองมองพอละนี่ตะกร้าคิดถึงแม่จังแม่จ๋ากระตาหมากย่ายโองหกสิบปีแม่กระตาใบนี้คือเก็บได้ดีแต่พี่พี่ของก็ยังเป็นมอหนึ่งเป็นหัวนี่สิบ่มีหมอดำแต่ว่าเขาว่าจะว่าไปอยู่ทงหน้าหมอแต่ถ้าเราทำฟืนเราก็จะมันจะดำเนาะอันนี้มันเรามาอยู่เมืองนอกมันทุกอย่างมัน electric automatic electric ระบบขายแล้วเด้อขายบ้านแล้วเด้อ ประกาศ ประกาศทุกวันสวยไหมคะมรดก อย่าลืมไปหาซื้อมาสะสมไปอยู่บ้านก็มีแต่แบบนี้นะ Vivi ชอบ ขอบคุณมากนะคะ คุณหมอบอลูกชาย เดี๋ยวถ่ายลงคลิปไปให้ลูกดูก่อน ภูมิใจที่ส่งมรดกอีสานมาให้แม่ แม่จ้าแม่ ไปมั่นสาวให้ลูกที ลูกชายตั้งสามสิบห้าปีก็สิ เท่าอายุเท่ากันกับน้องกระสุนฟ้าหรือเปล่านี่ประมาณนั่นแหละ ลูกชายทำสามสิบห้าปีลูกสะใภ้กับบ่มีดอก เขาก็เปิดร้านนั่นแหละ กิจการ อยู่ขอนแก่นนั่นเลยค่ะ มรดกอีสานป้าเนี่ยคิดหอดแม่ก็แล้วกับตะกร้านี้เดี๋ยวจะไปทาชะแลกให้มันสีออกแดงๆ มันจะสวยงาม มรดกอีสาน มรดกอีสานเนาะ Vivi อยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะเป็นคนอีสานโดยกำเนิด <laughs> มาอยู่เมืองนอกยี่สิบสี่ปีจะย้ายกลับแล้วขายบ้านแล้วขายขายขายหมดทุกสิ่งทุกอย่างพอได้อยากได้หยังก็หิมาเอาเด้อ ขายหมดแล้วขายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> เกษียณแล้วสิกลับบ้านแล้ว <laughs> เปียแล้ว มานะคะ จะไปแย่ไข่มดแดงแล้ว ตะกร้าเยอะแยะ ซื้อแต่ตะกร้าไหม คนจังหวัดสกลนคร เอามาขายให้ดีเดียนเพิ่นมาขอนแก่นบ้านร้านเขาอยู่ข้างๆ เขาก็เอามาขายให้ดีดีเขารู้ว่า Vivi ชอบตะกร้า นะคะ เราไปอยู่ที่ไหนเราอย่าลืมว่าเราเป็นใครมาจากไหน นะคะ Vivi เป็นคน อันนี้มีเพื่อนคนว่า พี่ทำไม อ่อนน้อมถ่อมตน คือสมบัติของผู้ดีนะจ๊ะ นะจ๊ะเอาไปทำได้ มาอยู่กี่ปีกี่ชาติ Vivi ไม่เคยเรียกตัวเองว่ามาดาม เวลาเซลพ่อใหญ่ ฝรั่งก็จะแซวบอกว่าฉันเป็นหมาดำเพิ่นก็หัวหัวเด้ เขาหัวเราะ นะ เพราะว่าสไตล์ฝรั่งเขาชอบธรรมชาติเขาไม่ชอบคนโอ้อวดอวดร่ำอวดรวยเด้ บ่รวยดอกสิไปเลี้ยงจิ้งหรีดขาย ประกาศประกาศสวยไหมคะทำจากดินจากหิน มีขนมครกด้วยแล้วแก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 มีขนมครกด้วยดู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 อันนี้ ในขนมครกอยู่ไหนหม้ออันนี้หม้อดิน สมัยก่อนแม่จะหุงข้าวใส่หม้อดิน นี่ไงขนมครกเดี๋ยวอ่ะ ขนมครกอ๋อนี่ยังไม่แกะออก น้องบอล บอกอ๋อนี่ไงขนมครกเดี๋ยวอ๋อ มีฝาขนมครกกับมีแม่ สะออนขนมครกดูสิขนมครกขนมครกก็มีใส่ละนี่ไง มีฝาเล็กๆนี่ขนมครก แกะออกก่อนขนมครกเอ้า นี่ไงฝาปิดขนมครกขนมครกก็มีปิดฝา ปิ๊บ <laughs> ขนมครกก็มี ยัง วิแกะพลาสติกออก ยังไม่หมดขนมครกเด้อขนมครกก็มี นะขอบคุณมากนะลูกที่ ซื้อของขวัญ แม่ไม่ต้องการอะไรไม่ชอบแบบนี้แหละ เขารู้ใจนั่นเนาะ เลือดเนาะ <laughs> เลือดมันก็ต้องย่อม ข้นกว่าน้ำหมุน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 ดู เวลาหมอหมอ หม้อดินบ้านอยู่ขอนแก่นก็มีแต่หม้อดินเดี๋ยวแม่ยังไม่ได้ไปแกงเดี๋ยวจะแกงผักหวานใส่หม้อดินให้ดูนะจ๊ะ แกงไข่มดแดง ขอบคุณมากนะคะ Love love รักลูก ลูกชายคนเดียว แม่รักปานดวงใจ นะคะ เดี๋ยวจะไปแกงอ่อมใส่หม้อดิน มันจะหอมหอม หุงข้าว ทำอะไรนะคะ มรดกอีสานนะคะ ลูกชายส่งมาให้ Thank you so much ตังกระเชิญอันนี้เอามาโชว์เฉยๆหรอกตะกร้ามรดกหกสิบปี ตะตาหมากย่ายองค์ <laughs> นะคะเพื่อน ไป ลองทำกับหม้อดินดูนะคะ ย้อนยุค ย้อนยุคนะคะ ทุกวันนี้ คนนะ Vivi เป็นคนโบราณแหม <laughs> ทุกวันนี้คนทำกับข้าวอะไรอะไรก็มีแต่ไฟฟ้าอะไรก็มีแต่ electric ลองทำกับย้อนยุคดูนะคะ มันจะอร่อย น้ำตาไหลคิดฮอด สังปู่สังตาสังยาย นะคะ ลอง ทำกับหม้อดินดูนะคะ มันจะหอมหอม